สาวแหล่บ้านนาของ <laughs> บ้านแตง
โอ้ ค่ายังอยู่บ่
เออ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
เขากระดังมาจากไทย
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ครับ มีโอกาสพาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งตลาดนัดวันจันทร์ ตลาดนัดตอนเช้าวันจันทร์วัดป่าประชาเกษมครับ
บักนี่อัน
โอ
เลยดอกไม้
้
โอ้ ยังก็มาโอ้เนาะ
เพราะว่าบ่เห็นเจ้าไสล่ะอันโอ้ยยันนะจะลุกบ่ขึ้นอยู่บ่ซั่น
มันสิมึงรู้จังสิ
โอ้
ยันมันบัดหนาวอยู่ลุกบ่ขึ้นบ่จักดอกว่าซั่นจะพอแล้วล่ะบ่
บ่มาแล้วบ่
มาแล้วเมื่อแล้วก็ถามหาเจ้าโอ้ยยันหนาวยันลุกบ่ขึ้นอยู่แล้วสิไปซองมึงอยู่เพิ่นว่า
เออ
ลุกบ่ขึ้นบ่จักดอกหนาวบ่จัก
โอ้คือมื้อนี้อันได้อันนั้นมาบักหมี่
แต่บักน้องแต่บักมี่เฮ็ดบักมี่ซอย้เขานี่
โอ เออ
เพราะก็ได้แต่อันนี้ละ
บักหมี่สมจะเฮ็ดถุงจักบาทซะนี่
ขายถุงละซะ
ถุงละ20โอ้บักหมี่หน่วยบักใหญ่เนาะ
ใส่เลยนี่เป็น40นะลูกเนาะ
เพราะว่าเพิ่นถามเพิ่นลุกบ่ออกเพิ่นจักย่านแม่นอยู่ว่าซั่น
เออเพิ่นมาก่อนแล้วบ่ไอ้เก่งมาก่อนเนาะ
มาแล้วมาผู้เดียวเรา
โอ้บ่ได้โทรไปหาเลยฟังเสียงโทรเพิ่นอยู่ เออ
มาหาได้หันกว่าตายหลายปีแล้วหันเอ้ย
เออกระปู อิหยังอีกล่ะ
มาหาหันกว่าตายหลายปี
โอ้ยเนาะ
ก็จะให้เจ้าไฟมันหาได้
อืม อืมโอ้กระปู
แล้วแบบที่ปาดได้เงินขายอันนี้หัน
คือหลายแท้กระปูนี่
เงินเหรียญกับบ่มี
ป๊าดกระปูเลี้ยงบ่นี่
ว้ายเรื่องมันก็ใส่เด้ขายนะ
คือ
สิพาไปกดอยู่ดอกว่า
จะไปก้นจังได๋คือหลายแท้พุ่นน่ะถุงละจักบาทก็
เอาแม่เอาแม่
บ่30หรือ20บาทนี่
20 บาท
20บาทบ่ถูพี่น้องเอ้ยกระปูนา
มันอยู่โขงเลยมันอ่อน
ป๊าด ถุงละ20บาทกระปูนา
ตัดเราบ่อ้อย มันสิบ่แบบนี้เลย
เปิด
กระชับเลย เก็บง่าย
ยัง
อันนี้คือมันยาก
ก็ยังรอพ่อใหญ่ทูนตัด
อีนูอี
ตัดแล้วไปเที่ยวเลย
อือ
เมื่อวานที่มาขาดทาน
บักหุ่ง
เงินบอกว่ามึงไล่ไปเสื่องไว้ใช้เบิด
บักหุ่งอิหยังคือหน่วยเป็นตาแพง โอ้ยเนาะ บักหุ่งกำลังเหิมพอดี เออ เอ้า
พ่อมาซื้อใส่บ้านช่วยแม่ในลูกมันแจ้งมา
กระทกโลกบ่หรือบักนาวนี่
ฮะ
ถุงจักบาท
มันแจ้งซอยแม่แน่บ่ได้เมื่อง่ายบ่ลูก
20 บาท หมากกระทกโลกถุงละ20บาทเอาไหม
เอาถุงใหญ่นะลูกเนาะ50
จ้ะ ทกโลกว่าซั่นเอาไปกินส้มก่อน
จ้าบ่ได้เมื่อง่ายบักกะส่งงอก
<laughs> หมากกระทกโลกหรือหมากเสาวรส ถุงละ20บาทโอ้มันอันนี้เนาะ
เอามาแบ่งกันผู้สองเจ้าอยากขายก็เรื่องของเจ้า
มันอิหยังก็
เอามาแบ่งกันตอนนี้มาเอาทอนไม่ค่อย5 บาท
ข้อยลืมชื่อแล้วว่าสิเอิ้นมันหยังก่อนนี่
มันแจ้งค่ะ
มันแซงเออเนาะ
เอา10 บาท
มันว่าซั่นจักว่าสิเอ่ยชื่อ มื้อนี้คือมาสวยอีกแล้วแม่ค้า ได้หยังอีกเนาะโอ้อิหยังล่ะลูก
พวกเขาว่าได้เห็นเจ้า
โอ้ยหยังกินหยังล่ะ กระปูนา โอ้ เพิ่นมาสวยเนี่ยกระปูนาว่าซั่น เดี๋ยวเจ้าของมาสวยแม่ค้ายังมาสวยกว่า อาหารสำเร็จ
แน่ๆๆๆ
บรรยากาศตลาดนัดวันจันทร์มื้อนี้
เอาไปสูบในบ้านหวาน
ผักโอ้ข้าวหลามว่าซั่น ข้าวหลามข้าวใหม่ข้าวก่ำ
มันตัดใหม่ออกของไปเอามัน
บักหอยขัว
เขียนหน่อยเด้อจ้าเด้อยัง
โอ้แดดกำลังมาไล่ มื้อนี้บ่ได้กางจ้องจอเนาะยาย แดดก็โอ้ดีแต่ว่ามันเย็น แดดก็พอดีอุ่นโอ้ยมะกล้วยเนาะ กล้วยว่าซั่น
เออเอื้อยกับน้อง
กล้วยหอม40 50
เออเอื้อยกับน้องน้องไปชุบกลัวบักหลายแหละเกิดน้ำกด
อืม
มาเลาะตลาดจันทร์บ่
โอ้
นี่บ่ได้ไปโรงเรียน
ได้หมากอิหยังเลยมาว่างตอนนี้
มะขาม
นี่แม่นี่
มะกอก
มะกอก คือหน่วยงามเรียวๆจังซี่มะ
เอามันมีหลายต้นเลย
บ่ โอ้ยซื้อกล้วยเพิ่นบักหลายกินบ่เบิดดอกคันซื้อไว้ซื่อๆเอาหมกไก่แหน่ หมกไก่20บาทแหน่ หมกไก่20 บาท
มกไก่มกเขียดหน่อยเด้อจ้าเด้
โอ้ตอนนี้หมกเขียดน้อยบ่ยัง2หมกเนาะ
อ แม่นจ้า
โอ้ เอาแต่หมกไก่นี่ก่อน
มกไก่20 บาทจ้าเอาแถมไปมกหนึ่งเด้อจ้าเด้
หมกไก่20 บาทโอ้ยขอบคุณหลายๆ
อ
<laughs> เพิ่นแถม
แซ่บมกไก่หันแซ่บมกใส่หัวปี
แซ่ บๆๆมาจันใดก็เอากับเพิ่นผู้จันพี่น้อง
จ้าจ้าจ้า
เพิ่นเฮ็ดแซ่บตัว คันไผมาเห็นเลยครับแวะเพิ่นได้ครับหมกละ10บาท ครับขอบคุณครับ จั่งใดอิหยังแหน่ดอก <laughs>
เขียดยังสองนี่ปิ้งไก่บ้านเด้อจ้าเด้อ
โอ้ยปีกไก่บ้านยัง
ปิ้งไก่บ้าน
เอออันนั้นส้มผักกุ่มเนาะ โอ้กินแจ่วบอง
แก้วบอง
อ๋อ มื้อนี้ยายไปไสน้อคือบ่เห็น
บ่เห็นหมาบ่ทันมา
บ่ทันมาบ่สงสัยอยู่ทางตารางพู้นเนาะบ่ได้ไปส่องเบิ่ง
จันอยู่ลุม
เออซุเทื่อมาก็ทักทายเพิ่นทุกจันทร์ อันนี้พี่น้องเราทางบ้านนาแวงเพิ่นก็โอ้เพิ่นน่ะได้มะกอกมา อิหยังเขียดน้อยบ่นี่ เขียดน้อยมะกอกอ๋ออ๋อเขียดทราย
เขียดทรายเขียดทรายเขา ทรายแม่
อืม มะกอกจักบาทอะ
ถุงละ
10บาท นั่นหาหลายได้เด้อตอนนี้เอาไป <laughs> ซื้อไปใส่อันนั้นไว้
โอ้ยใส่ตำกุ้ง
เออ แม่นอยู่ตามกุ้ง ป๊าดเขียดน้อยว่าซั่นบักหอยเดือเขียดทราย โอ้ยหลายดอกแนวกินบ้านๆเรา สุดยอดเลยครับ เก็บมาเอง เออคือบ่เห็นวางแต่ทีแรก
ของคนเอื่อย
ว่าโอ้ ข้อยไปเห็นอยู่นำข้างทางอะขี้คร้านลงเก็บ
แม่นเนาะ
<laughs> มันได้ขี่รถไกลแล้ว
ตำใส่หมักถั่วตำอันใส่หมักหุ่งหอม
แม่นเอาไปใส่ตำบักถั่ว
ถุงละ10 บาทจ้ะ
ใช้ละหูสิวจัง10 บาท10 บาทไปใส่ตำกุ้งเนาะ
มากันนะเนี่ยละค่ะ
โอ้นั่นติแหละว่าแต่หิวเบิดแหละก็ยังอยู่โอ้ยเนาะหลายแนวหลายมันอยู่มันอยู่ พุ่นน่ะ
เพื่อนใช่
นี่เด้ใกล้ๆนี่
บ่
ครับ แม่นนี่ล่ะ
สวนนี่
เออ
สวนเจ้าที่ซั่น
แม่น ครับ <laughs> ไปย่างตรงก่อน มีหยังแหน่ทั้งผีโอ้โทษครับ
อ๋อเหลือจังได
โอ้ใหญ่แล้วคือหมวบดีแท้ โอ้ยเนาะหอยมันหมวบสิต้องบีบเศษบีบเอ็นให้กันตัวนี้คือดีแท้ มีหมอเอ็นเส้นหมอเอ็นเนาะ ว่าผักมีสี่ใบผักต่างอ่างหญ้าหลายอย่างหลายแนว ของกินของอยาก อาหารสำเร็จทั้งผีป่นแจ่วหลายแนวอยู่ครับ
ถุงละ20
ปูหลายเนาะมื้อนี้ มื้อนี้ปูนาหลายขนาดเลย เออกระปูขุด
งาม
ปูนาสนแต่มื้อนี้เจ้าบ่มีกุ้งเนาะ
กุ้งบ่มี
อุตส่าห์ได้มากอกมาเนี่ยหากุ้งกับเจ้า <laughs> ซื้อเพื่อไว้หามีมื้อใหม่ มะขามไข่เป็ด
ไข่เป็ด
ไข่เป็ดกระปูถุงละ20 บาทไข่เป็ด50มักบกจักบาทตอนนี้ เออ
ถุงละ20
มักบก20 บาท
ข่อยนี่ล่ะ
อือฮึ
เพิ่นหั่นล่ะอันยังมี
ผักดังขม
หนูบ่หนูตัวละ6
ผักดังขมดังส้ม โอ้ไข่ฝาก ไข่มดแดงไข่ฝากก็มีตอนนี้ ยังคือมีแม่มันแม่มันลูกๆมันนี่
โอ้แม่อ่อนหั่นนะ
แม่อ่อนโอ้ย โอ้ยต้มใส่ปลาเด้เนาะจานละจักบาทแล้วนี่40โอ้ ต้มใส่ปลาก็สิคักเนาะไข่ฝากมันออกสีส้มๆมันๆเนาะ
ว่าคือบ่เห็นหลายนัดล่ะ
บ่สบาย
ไปยังว่าสิถามไม่เก่งบ่สบายบ่คือบ่เห็นหลายนัด
เออฟังเสียงเพิ่นสิโทรเอิ้นมื้อนี้บ่มาเลยบ่โทรเลยมื้อนี้ แมงสะดิ้งจิ้งหรีดว่าซั่น
มันกีดหมองเขาสิปลุกเฮือน
แมงสะดิ้งจิ้งหรีด
บ่เห็น
กองละ20 บาท
บ่สำบายบ่
อ๋อหัวหอย อันอีหยังนี่
ออมขี้เหล็กค่ะต้นนี้ต้มเอ็น
ออมขี้เหล็ก
เอ็นแก้ว
โอ้ต้มเอ็นแก้ว20 บาทขี้เหล็ก20 บาทหัวหอย20 บาท
เอา เจ้า มากขจายแดงค่ะนะ มันนึบว่ะ เหนียวเป็นเส้นหนึบ
อ้าวคือบ่ได้ถ่ายรูปว่ะ
กาดหินแดงแดงค่ะผักกาดหินผักกาดหินบ่ แดงแดงจ้ะ พิเศษป้าผู้เดียว
ในผักเอาไปปลูกเนาะ
9 บาท ท่านขาย
ผักกาดหินผักกาดกระจอนอันมันผักกาดอีหยังแนวนี่
สีแดงนี่หินสี
ผักกาดกระจอนอยู่บ่
สามกำสาม ผักกาดขาวเขาเรียกผักกาดขาวหินแต่ว่ามันไม่แรงเหมือนตัวนี้
หินบ่
จ้าแต่มันไม่แรงเหมือนตัวนี้นะ
โอ้
มันสิหินจะได้อันนั้นผักกาดขาว
อันนี้เป็นผักกาดขาวอันนี้ผักกาดหินอันนี้มันไม่หินนะ
โอ้ มันไม่หิน
เอออันนี้มันไม่หิน
มันหื่นๆหน่อย
อันนั้นมันออกจมูก
มันไม่หิน
โอ้นี่บ่สิกินกับก้อย ผักกาดหินว่าซั่น
กาดถ้าต้องบอกเพิ่นค่ะเพิ่นเสีย
เออกินกับก้อยกับลาบแต่ว่าเอาคั้นส้มก็แซ่บอยู่เนาะ
สามกำเศร้าจ้า
สามกำซาวว่าซั่น
อันนี้มันจะเป็นขาวค่ะมันจะไม่หิน
อ๋อมันหินแต่มันหืนหน่อยหนึ่ง <laughs> อ๋อครับ
อันนี้มันจะอร่อยไปอีกคนละอย่างมันกรอบค่ะ
ครับ อืม
จะพูดถึงว่าที่คนที่ไม่ชอบของหินต้องเอาตัวนี้
ถุงละ 10 บาท สามถุง 20
ครับ
ผู้หญิงน่ะ
ใส่กันทุกชนิด
ครับโอ้ <laughs> เออ
เบ้าไทยด้วย
กินผู้หญิงชอบค่ะ
เห็นผู้หญิงชอบมันขึ้นๆหน่อยหนึ่งแต่ตัวนี้สิไปคั้นส้มก็แซ่บ ผักหลายอย่างหลายแนวปลูก
นี่ไง กลิ่นมันหอมด้วย
โอ้เนี่ยเนาะผักตังโอ
นี่ตังโอบ้าน
อ๋อตังโอบ้าน
ไม่ใช่ของเจ๊ก
เอาใส่ก๋วยจั๊บเนี่ยแซ่บ
ใส่ก๋วยจับแม่นความเจ้า
แม่นหอมแซ่บอืม
ใส่ก๋วยจับ
ผักตังโอผักกาดหินผักกาดอิหยังบ่ล่ะหลายแนวอยู่ผัก
เพื่อนโบราณมัน วันนี้
โอ้ไม้กวาดไม้ฟอย ไม้กวาดไม้พลอยกระด้งติ๊บข้าว มาอีกทั้งประตูหนึ่ง ส่วนทั้ง โรงเรียนขอพ่อ ทั้งประตูโค้ง หม่องสามแยกแถวโรงเรียนขอพ่อ ทางที่บรรยากาศคึกคักคือกันครับ อ๋อ ยังอันหนึ่งบ่ โอ้เดี๋ยวสองอันอันจักบาทล่ะคือเก่า20 บาท จานก่อนข้อยก็ซื้อ20 บาทเนาะ <laughs> จานนี้ก็20 บาทนะ อันหนึ่งใหญ่ มักกะบก หยิบเอาเลยเราว่า เนี่ยอีหยังซั่นนี่
นี่หันมาบ่ทันเฮ็ดเนาะโอ้มาบ่ทันเกียดเนาะบักหลาย
ว่า
เกียดทราย
โอ้เขียดทราย มาบ่ทัน เบิดนี่ปลาเหรอ อีหยังนี่ หมากกระทกโลกบ่นี่
บ่ บักบกอันนั้น บักนาว
บักนาวบ่
บักนาวน้อยเฮานี่
จังว่าถามมึงเถอะ เห็นหมากกระทกโลกเป็นบักนาว เห็นบักนาวเป็นหมากกระทกโลก ถามมึงก่อน
ธรรมชาติ
โอ้ นี่บ่ธรรมชาติ จักบาทแนวนี่ 10 บาท โอ้ย มา หาเงิน 10 ก่อนครับ
โอ้ สมนาหลายหลาย
เออ
ตะกี้เนี่ย บักนาว พอเอามา 10 บาท นี่เขาเจ้าสิสั่งเอาไป เออ เมื่อบ่ ไป
โอ้ย หาเงิน 10 ก่อน เออ บ่มีเงิน 10 จ้ำ อ่ะ ทอนเอายาย 10 บาท บักนาวเนาะ
ตัวนี้นี่ตัวนี้
ตัวนี้ละ หน่วยใหญ่ๆ เนี่ย
น้ำมันหลาย
เออ
ว่า ผู้ใดว่าตำบักหุ่ง โอ้ย อย่าใส่หลายเด้อ มันสิกินบ่ได้วะ
เออ เนี่ย เบี้ยอีหยังซั่นนี่
เบี้ยผักอันนี้
โอ้ ว่าแต่เบี้ยมะเขือ เบี้ยผักคะน้า อันนี้เนาะ ยังก็หมากถั่วปี เอาไข่ข้าว 20 บาท
ไข่ข้าว 20 บาท
ไข่ข้าว ไข่ลูกก็มี
เอาไข่ข้าวให้กัน ไข่ลูกบ้างเลยค่ะ เอาไข่ข้าวนะคะ
ไข่ข้าว 20 บาทครับ
ไข่ลูกหาดละ
ทางที่ไข่สด
ไข่ลูกคือกันเนาะ
ไข่สดก็มีนะครับ ของแห้งพวกอาหารทะเล พวกหยังก็มีครับ
20 บาทจ้า
ครับ
คือมันแตกเนี่ย ไปกินโหลด
ย่างเบิ่งทางพี้ก่อน ขนมของหวาน กบยังคือเหลือง ไตเป็ดบักใหญ่งามเลยครับ กบ เอ้า มื้อนี้บ่มีเห็ดเนาะ เห็ดหมดแล้ว เหลือแต่หมากพริก
หลาย
อ๋อ เห็ดฟางบ่มี เห็ดฟางเบิดแล้ว เพิ่นว่าเห็ดบ่หลาย
พริกบักแพง เห็ดบ่มี
อันบักพริกอันน้อย อันถุงจักบาทนี่
ถุงละ 20 บาทจ้า
โอ้ ถุงละ 20 บาท เอาแต่บักพริกเนี่ย
ของแซ่บเนี่ย
โอ้ ไปกัดเนาะ บักพริก 20 บาท เอาให้ผมถุงหนึ่งเนี่ย โอ้
เห็ดลงคือหยุดแล้ว
เออ
ลงให้หน้าแล้ว
กองเตี้ยบ้าน
กองเตี้ย
อ๋อ เห็ดบ่ออกหลายปานใดมื้อนี้ แต่ว่าอันทางพี้ก็ อุ้ย ผักอันนี้คืองามแท้
จับดีๆ อยากได้เห็ดกระด้างละไกล
โอ้ย อยู่ไสเนาะ
อยู่ไสเห็ดกระด้าง
โอ้ย คือไกลแท้ละ
คือชี้ไปไกลแท้ <laughs> เอารวมถุงหนึ่ง
ย่างไม่ถึง เดินไม่ถึง
ยายลาวบ่แข็งแรงเนาะ
มองขึ้นกำแพงพอดีเลยค่ะ
ค่ะ เฒ่าแก่ข่อยแล้วล่ะ ขายผักก็แพงๆ กะหล่ำก็บ่ได้ขาย โอ้ ไปฆ่าเฒ่าแก่แล้วเดี๋ยวนี้
ว่าสิ
ปีใหม่อิหยังก็แพงเบิด น้ำมันก็ขึ้น
จังใด คือมาเฝ้า
กาแฟกระป๋องละ
โอ้
กาแฟเดี๋ยว
เบี้ยหมากพริกเนาะ เบี้ยพริก เบี้ยผักปลูกหลายอย่างหลายแนวเลย มะเขือก็มี ส้มผัก ผักส้ม
เอาที่เธอสบายใจ ก็เชิญเอาตามสบายใจ ร้องได้ส่ำนี้ ฟังได้ก็ฟัง ฟังบ่ได้ก็บ่ต้องซื้อแดก บ่ต้องฟัง หาเนื้อได้ก่อนเนาะ
เนาะ จะแม่นอีหยังล่ะเนาะ ไปก่อน
ไปกับหมอลำ ขึ้นไปเป็นหมอลำนี่แหละ
คือบ่ค่อยเห็นเดี๋ยวนี้
หว้า ข่อยลงยูทูบตลาด ข่อยล้านวิวเลยเดี๋ยวนี้
แม่นบ่
เฮ้ย ผู้ที่ว่า
เจ้าไป
พวกมื้อนั้น
เจ้าไปล้านกับไอ้เก่งเนาะ ไอ้เก่งแตกล้านยอดเจ้าตัว
แม่น เก่งกล้านะ
เก่งกล้า เก่งกล้าเด้
เก่งกล้า เออ นี่เด้ เก่งกล้า
โอ้
เก่งกล้า
เครื่องเสียง เครื่องเสียง
แล้วได้ล้านวิวแล้วเด้เดี๋ยว
ว่า ย้อนเจ้า
ย้อนข่อยนี่แหละ
ฮู้จักว่าเจ้า
ปังๆ แล้วมื้อนั้นเขาไปเต้นที่ดอกก็
ฮู้บ่
เดี๋ยวก็
12,000 ฉายาเจ้าอีหยัง ฮู้จักบ่
ฮะ
ฉายาเจ้าของอีหยัง ฮู้บ่
ข่อยบอก เออ ผัวเธอเจอกัน
บ่แม่น ฉายาเจ้าจื่อไว้ สาวแหล่บ้านนา <laughs> มันแตก สาวแหล่บ้านนา มันเด้งขึ้นมาโลดเจ้าฮะ
แม่นๆ ก็เลยดังมาแล้วก็
เออ นี่ล่ะสาวแหล่บ้าน
เออ ท่ายังฮู้บ่
เออ
ขอบคุณค่ะ
ขอบ
ก็ดังมาจากท่า
เสียงแบบๆ ข้างหลังเหรอ สาวแหล่บ้านนา ฉายาเพิ่น โอ้ย ยังย่างนำก้นก็อีกอยู่
เดี๋ยวว่าข่อยไปดังอยู่ สสป.ลาว
บ่
เอฟซีข่อยหลายอยู่ สสป.ลาว
เออ โอ้ย เพิ่นก็ย่างนำเว้านำข่อยอยู่เนาะ สาวแหล่บ้านนาเนี่ย เอ้า
โอ้ สาวแหล่
แตกแสนแตกล้านให้เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ
สสป.ลาว
เจ้าดังอีหลีแหละ
ดังบ่ดัง คลิปเดียวดัง
เออ
เต้นที่ดอกมันก็ยาวไปลง
โอ้ยเนาะ
ลงบ่ได้ลงธรรมดาเด้ ยามแข่งเรือน่ะ เขาจะมีเพชรมีลาย เขาก็ไลฟ์สดทั่วประเทศ มันจะบ่ดังก็ล้านวิวแล้วเดี๋ยว
โอ้ คักเว้ย ใหญ่
มื้อนั้นอ้ายหนึ่งมา ประมาณ 10 กว่าช่องนี่ล่ะ
เออ
ทีมงานเจ้าหรือบ่ก็บ่จัก แม่มัน
ทีมงานเดียวกันนี่แหละ
มันเป็นช่องหลังบ่บ่จัก ไปลงมื้อนั้น หมอลำก็ไปลง
เออ เอา
โอ้ มันคลิปเดียวปังเทื่อเดียวมันว่ะ
เออ เอา
ก็เลยว่าคลิปตอนกูเมาหรือบ่เมา ทุกคลิปเลยมันว่ะ พอไปงานไหนมันก็ไปลงข่อยทุกคลิปเลย
เออ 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 โอ้ย จะแม่นเพิ่นย่างเว้านำหลัง คนงามเถอะ คนงาม โอ้ย โอ้ย คนงาม โอ้ย
นางแบบ
เออ พุ้นน่ะ นางแบบใหญ่ <laughs> สาวแหล่บ้านนา
เออ งามบ่ตอนนี้
เออ งาม งาม
แค่นี้ล่ะเขาเมื่อย
เออ ไป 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 เห็ดบดว่าซั่น เห็ดกำพืดนิดหน่อยเนาะ เห็ดบดกำพืด เอาไปซุปเนาะ ถุงจักบาทแม่
อันนี้ 20 อันนี้ 40
โอ้ 20 บาท 40 บาท บักหอย หอยก็มี โอ้ หอยกาบ หอยกาบกี้ นี่กาบก้อย เอ้ย <laughs> สิได้ลบแล้ว ลบเผลอเว้าพี่น้องเอ้ย
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
หอยกาบกี้ แต่ว่ากลับหลังมันเดือดกลายเป็นอันนั้น โอ้ย ยัง พวกไต้หวันมาถ่ายเอาแล้วก็ซื้อเอาไปเลี้ยงว่าติ
แม่น
หอยกาบกี้นี่
หอยกาบกี้
เอ้า ไต้หวันบ่มีบ่พี่น้อง
บ่ บ่ มันน่ะบ่มี
คือว่าจั่งซั่น ไต้หวันบ่มีหอยกาบกี้ มีแต่กาบก้อย <laughs> หอยกาบกี้ก็เว้ากลับหลังบ่ได้เด้อพี่น้อง <laughs> ถ้าเว้ากลับหลังมันกลายเป็นอันนั้นกาบก้อย <laughs> เนาะยาย โอ้ย พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็แวะมาทางโซนพี้เด้อ ตลาดวันจันทร์เฮาพี้ พี้ทางพี้ละ ทางขึ้นยังก็ศาลา ศาลาลงยาวทางพี้ละ ยายจุ่มหลายแต่ทางอันทางพุ้น มาทางพี้แน่พี่น้องเฮา แม่ค้าแม่ขายก็รออยู่ เออ หลายอย่างหลายแนวอยู่ <laughs> หนาวบ่ป้า
หนาว
หนาว
ตัวอยู่จังได๋เขา
ฮะ
บ่เห็นหุ่งจัง
ว่าเป็นจังได๋ตาฟาง โอ้ย บ่ว่าละ เขามาก็เป็นไปสู่แนวละ ทางพี้เป็นทางโซนเสื้อผ้าครับ ถนนเส้นกลางครับ กลางของตลาดนัด จากประตูทางหลังทิศตะวันตกไปทิศตะวันออก เป็นโซนเสื้อผ้า เป็นของใช้ของหยัง 10 บาท 20 บาท จังซี้ อ่ะ พี่น้อง สวยเลย จักสิซื้อหยังมาก็ได้หลายอย่างหลายแนว เอ้า สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ โอ้ มื้อนี้รถคือจอดเป็นแถวงามดีแท้ ป๊าด พุ้นนะ มื้อนี้จอดเป็นระเบียบขนาดเลย